อีกประมาณ 2 วัน เครื่องเล่นเกมที่หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นโมเดลรุ่นสุดท้ายของเครื่องเกม Nintendo Switch ในตัวเจเนอเรชันนี้กันแล้ว ใช่หรือไม่ กับ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom แบบหน้าจอ OLED ของเครื่อง Nintendo Switch ที่มีราคาค่าตัวในศูนย์ไทย ก็ได้จำหน่ายกันอยู่ที่ราคา 12,890 บาทนะครับ แต่ทางผมเองก็ขอเอาความรู้เรื่องของตัวราคา มาให้เพื่อนๆทราบกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ได้เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น และก็สามารถที่จะซื้อตัวเครื่อง Limited ตัวนี้ได้ กับในประเทศญี่ปุ่น ก็จะมีราคาขายอยู่ที่ 38,980 เยน ก็เรียกว่าแพงกว่ารุ่นตัว OLED ปกติ อยู่ที่ประมาณ 1,000 เยนนะครับ และเมื่อคิดเป็นตัวเรทค่าเงินไทย ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 9,980 บาท แต่ ถ้าหากเพื่อนๆใช้สิทธิ์นักท่องเที่ยวนั้น ก็จะสามารถลดเรื่องของตัวค่าภาษี แบบเอาตัวเลขกลมๆ ก็จะลดได้อีกประมาณ 1,000 บาทไทย ดังนั้นตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ตัวนี้ ก็จะมีราคานักท่องเที่ยว ที่ได้ไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น และสามารถที่จะหาซื้อได้ ก็จะมีราคาตกอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท เมื่อลองหากเทียบกับราคาศูนย์ไทย ที่มีราคาขายอยู่ที่ 12,890 บาท บวกลบกันแล้ว ก็จะมีส่วนต่างอยู่เกือบๆ 4,000 บาท เพื่อนๆก็ลองชั่งใจ กับการเลือกซื้อเครื่องเล่นเกม Limited Edition ตัวนี้ กับคนที่ได้ไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงเวลานั้น ดูๆไปก็อาจจะซื้อติดไม้ติดมือกลับมาก็ได้นะครับ ถ้าหากไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตัวประกันสำหรับสายนักสะสม คราวนี้มากันที่ราคาตัวเกมนี้กันหน่อยนะครับ ที่ตัวแผ่นเกมในบ้านเรานั้นที่เห็นเห็นกันก็มีอยู่ 2 ราคานะครับ ก็คือแบบตัวตลับเดียวๆ และก็ตัวตลับที่มาพร้อมกับของแถม มันจะบอกว่าของแถมก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ขอเรียกว่าของแถมละกัน เพราะว่ามันมีราคาที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวกระเป๋าพวงกุญแจ กระจุ๋มกระจิ๋มตัวนี้ ซึ่งไอ้เจ้าตัวพวงกุญแจตัวนี้ ก็น่าจะอิงกับประเทศไต้หวัน และประเทศฮ่องกงนะครับ แต่ในส่วนของต่างประเทศเหล่านี้ เขาเหมือนจะมีตัวเลือกให้เยอะมากกว่าบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นล่มพับ หรือตัวแผ่นรองโต๊ะ เห็นแล้วก็ค่อนข้างที่น่าอิจฉาจริงๆนะครับ แต่บ้านเรานั้นก็ดันจำหน่าย เพียงแค่ 2 ราคาเท่านั้น นั่นก็คือตัวแผ่นเดี่ยวๆ ที่มีราคาขายอยู่ที่ 1,990 บาท ส่วนถ้าจะเอาตัวพวงกุญแจด้วยนั้น ก็บวกเพิ่มไปอีก 150 บาท ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 2,150 บาทนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูของแถมที่จะได้จากการ pre-order ของประเทศอื่น ที่นอกเหนือจากในโซนเอเชียเรากันดูหน่อยนะครับ ว่าเขาแถมอะไรกันมาบ้าง ก็อย่างเช่นทางประเทศอเมริกานั้น ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน อย่างร้าน GameStop ร้านค้าปลีกยักษ์ใหญ่ ทางด้านของเล่นนั้น ก็แถมตัวแผ่นไม้สุดพิเศษ ที่ได้ลงอักขระสัญลักษณ์ตัวภาษาไฮเลียน ที่เป็นสไตล์ของตัวเกมซีรีส์ zelda มาเลยนะครับ ก็เรียกว่าของแถมตัวนี้เห็นแล้วจะบอกว่า สุดๆจริงๆนะครับ หรือจะเป็นของทาง Best Buy ก็ไม่น้อยหน้าอีกเช่นกัน กับตัวภาพพิมพ์ของตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom ที่เพื่อนๆจะเอาไว้ประดับตกแต่งผนังบ้าน หรือตัวโต๊ะทำงานก็ยังได้เลยนะครับ ส่วนในฝั่งประเทศบ้านเกิดของตัวเกมนี้ อย่างประเทศญี่ปุ่นล่ะครับ จะว่ามันเป็นของแถมเหรอ มันก็ไม่เชิงนะครับ แต่ถ้าหากอยากจะได้ ก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มบวกเข้าไป แต่ตัวสินค้าที่ผลิตออกมา แบบพิเศษสำหรับตัวเกมนี้ในประเทศญี่ปุ่นนั้น ขอบอกว่ามันเข้าขั้นของ rare item ได้เลยเช่นกันนะครับ อย่างเจ้าตัวช้อนทานข้าวสเตนเลสหรือว่าตัวส้อมนะครับ ที่สั่งทำมาเป็นพิเศษ กับการสลักตัวชื่อตัวเกมนี้ไว้ด้วย ก็ได้จับเข้าเซ็ตขายพ่วงกับตัวแผ่นเกม หรือจะเป็นตัวชุด collector สำหรับนักสะสม ก็มียอดสั่งซื้อที่ถล่มทลาย จนยอดสั่งจองเต็มไปเรียบร้อยอีกเช่นกัน และนี่ยังไม่รวมถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆ ของตัวค่าย Third Party ที่ได้สิทธิ์ในการสร้างอุปกรณ์เสริม จากตัวเกม Zelda ภาคนี้อีกนะครับ ก็อย่างเช่นบริษัทโฮลิกับตัว Joy Controller ลวดลายของตัวเกมนี้ จะบอกว่าทาง Nintendo นั้นค่อนข้างที่จะจัดเต็ม เหมือนเป็นการส่งสัญญาณปิดตำนานเกม Zelda บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริด Nintendo Switch ตัวนี้ไปแบบกลายๆเลยก็ว่าได้นะครับ และทางแฟนๆนั้นก็เหมือนจะรู้ซะด้วย ว่ามันคือการปิดตำนานของเกมนี้ บนเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch จนของสะสมต่างๆ หายหมดเกลี้ยงกันไปแถบๆ และก็ดูเหมือนว่าแฟนๆนั้น ก็เหมือนพร้อมที่อยากจะได้เล่นตัวเกมนี้ บนตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง Nintendo ในเวลาอันใกล้นี้เช่นกัน ใช่ไหมล่ะครับ ส่วนเพื่อนๆจะซื้อหรือไม่ซื้อกับตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ และท้ายนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์กับช่วงไลฟ์สดในช่วงเวลาค่ำคืนตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ถ้าหากมีการไลฟ์สดนะครับ ก็จะมีการประกาศบอกไว้ล่วงหน้าในโพสต์ของทาง YouTube แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ゼルダの伝説ティアーズ・オブ・ザ・キングダム。
สวัสดีครับ